เปิดตัว MGT รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ Power ไฟว์ ค่ะ มาในคอนเซปต์ Premium Design ค่ะ หน้าจอใหญ่ หกจุดสาม นิ้ว และเป็น Full View Display ด้วย สเปคแรง ฟีเจอร์ครบครันค่ะ มาในราคาพิเศษเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
MGT กลับมาแล้วนะคะ
ค่ะ
กลับมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้คือ Power ไฟว์นั่นเองนะคะต้องบอกเลยว่าเรียบหรูจริงๆ
ใช่
เห็นไหมคุณเห็นความสวยงามนี้ไหม
สวยมากนะ
เรียบหรูแต่ทันสมัยนะคะ เพราะว่าการยกระดับการดีไซน์รอบนี้มาในแบบพรีเมียมดีไซน์เลยค่ะนอกจากนี้สเปคยังอัดแน่นนะคะ
ค่ะ
ฟังก์ชันก็ครบด้วย และต้องบอกว่ามาในโปรโมชั่นสุดคุ้มค่ะ คูณ สอง เฉพาะที่ Tiger Shopping เท่านั้นค่ะ
โปรโมชั่นดีแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ MGT รุ่น Power ไฟว์ ค่ะ มาพร้อมกับปากกาทัชสกรีนนะคะ และมี สาม สีคุณเลือกค่ะ มาในแบบ Premium Design ด้วยนะ ซึ่งสีที่ให้เลือกนี่สวยทุกสีเลย ไม่ว่าจะเป็น Ocean Blue Pink Blue แล้วก็ Deep Blue นั่นเองค่ะ ราคาปกติจะอยู่ที่เครื่องละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ลดแถมฟรีค่ะ เป็น MGT Gift Set ให้อีก ห้า ชิ้นมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สิ่งที่คุณจะได้นะคะ มีทั้งลำโพงบลูทูธ ฟิล์มใส ฟิล์มกระจก เคสซิลิโคน แล้วก็ iRing ด้วยค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แต่รุ่นใหม่พิเศษสุดๆ ไปเลยคุณจ่ายเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ แต่ว่าพิเศษคูณ สอง ให้ไปอีกค่ะ รับประกันหน้าจอแตกอีกหนึ่งครั้งภายใน หนึ่ง ปีแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะ เปลี่ยนให้ฟรีเลยค่ะ ต้องบอกว่าพรีเมียมดีไซน์แบบนี้มีจำนวนจำกัดนะคะสาสีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะ ต้องรีบโทรมาเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
เรามาดู Power ไฟว์ กันนะคะ อย่างแรกถ้าคุณกดด้านข้างเจอหน้าจอแบบนี้เขาจะไม่โทรออกเองนะ เราต้องใช้ Fingerprint แบบนี้ก่อนเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่เคยวางโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าต่างๆ
อ๋อ
หรือว่ากระเป๋ากางเกงแล้วโทรออกเอง อันนี้จะหายไปนะคะ ต้องบอกเลยว่าการทำ Fingerprint แบบนี้คือปกป้องการโทรลั่นแบบนี้
อ๋อค่ะ
ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะอ่ะต่อไปหลังจากนั้นอยากจะให้ดูเรื่องหน้าจอ ตัวนี้หน้าจอขนาดกำลังดีเลย
อืม
หกจุดสาม นิ้วเป็น Full View Display ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ขนาดดีจับถนัดมือ แล้วก็ไร้ปุ่ม home ด้วยนะคะ ส่วนความคมชัดของหน้าจอเป็นระดับ เอช ดี ค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ต้องบอกว่าอันนี้นะดูได้จุใจเลยนะคะ แล้วคุณสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นอะไรได้ทั้งวัน เพราะตัวนี้แบตเตอรี่เนี่ยให้มากถึง สามพัน มิลลิแอมป์เลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยจะให้ดูว่า ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะคะ นอกจากนี้อ่ะเราบอกเลยว่าฟังก์ชันตัวนี้ครบ รวมไปถึงแรมให้มากถึง สาม กิกะไบต์ รอมอีก สามสิบสอง กิกะไบต์ แล้วคุณดูที่เราเก็บแอปพลิเคชันได้เยอะๆแบบนี้ แล้วรองรับทุกแอปพลิเคชันเลย เพราะว่าตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นระบบปฏิบัติการ Android เก้าจุดศูนย์ Pie นั่นเอง แอปจะเยอะแบบนี้เลย เพราะว่ารองรับหมดแล้วเสถียรแล้วนะคะ นอกจากนี้เนี่ยอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องซิม ต้องบอกว่าตัวนี้ใส่ได้สองซิมนะคะ แล้วก็รองรับซิม สี่จี ด้วยทีนี้มาเรื่องสำคัญเลย เรื่องกล้องกันบ้าง กล้องตัวนี้ต้องบอกว่ากล้องหน้านะคะ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลค่ะ และรองรับแสงได้เป็นอย่างดีสำหรับสายเซลฟี่ อันนี้คือตอบโจทย์มาก ส่วนกล้องหลังอ่ะคุณดูหูพ่อหันหลังมาสวยจังเลยอะฝาหลังเห็นไหมต้องบอกว่ากล้องหลังตัวนี้
อืม
สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมกับแฟลช แอล อี ดี มีแฟลชให้กับคุณด้วยนะคะ แล้วฝาหลังสวยจริงๆ ทันสมัย แล้วคุณดูความโค้งขอบโค้งต่างๆ รวมถึงด้านข้างความบางของตัวเครื่องเห็นไหม คือสวยมาก อันนี้นะคะ ดีไซน์ดีมากมาในแบบพรีเมียมดีไซน์เลยดูดีมีระดับจริงๆ และต้องบอกว่ามี สาม สี สวยแบบนี้ดีไซน์แบบนี้ทั้ง สาม สีเลย ไม่ว่าจะเป็น Ocean Blue Pink Blue หรือว่า Deep Blue นะคะ ซึ่งจำกัดสีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้นค่ะ
มาดูกันต่อค่ะนะคะฟีเจอร์ระดับ High End กันบ้างโอ้ไวมาก เมื่อกี้คือแค่กดด้านข้างนะคะ
อืม
แล้วเขาก็จะจับหน้าเราเลย นี่คือ Face ไอดี
ไวมากจริงๆ
ใช่ เป็นการปลดล็อกด้วยการสแกนหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเราสแกนหน้าเข้าไปใช้เครื่องของเราด้านในแล้ว เราอยากจะพาไปดูหนึ่งอย่างที่หลายคนนะคะ จะต้องดูชมไปพร้อมกันเลย เพราะนี่คือการให้คุณดูว่าจอเขาใหญ่ หกจุดสาม นิ้วเนี่ยมันใหญ่แค่ไหน
เอามันเต็มหน้าจอด้วยนะเนี้ย
มันเต็มหน้าจอเต็มขอบเลยนะคะ นี่คือ หกจุดสาม นิ้ว ซึ่งแน่นอนว่าเวลาเราดูอะไรมันสบายตา ดูแล้วเต็มตา
ค่ะ
ดูแล้วไม่รู้สึกว่าต้องเพ่งไม่ปวดตา
อืม
ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าหน้าจอใหญ่แบบนี้แล้วหลายคนนึกไม่ออกว่าถ้าใช้จอเล็กกว่านี้ บางคนใช้ ห้าจุดห้า นิ้วอยู่
อืม
เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูว่าต่างกันไหมต่างนะ
ต่างเยอะมาก
เออ ห้าจุดห้า นิ้วกับ หกจุดสาม นิ้วยังไงนะคะ จอใหญ่ก็ดีกว่าเสมอนะคะ
อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้เห็นนะคะ อันนี้เรียกว่า Smart Wake หน้าจอคุณปิดอยู่แบบนี้ แต่เราวาดไปที่หน้าจอที่ปิดเลย อย่างเราวาดไปเป็นตัว E ซึ่งตัว
อืม
E เนี่ยในตัวเครื่องเขาก็จะเปิดมาเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อ
คุณสามารถเข้าเล่นแบบหน้าเว็บเบราว์เซอร์แบบนี้ในอินเทอร์เน็ตได้เลย
ง่ายจัง
หรือว่าบางทีรีบมาก สิ่งที่รีบมากบ่อยๆ คือตัว C นั่นคือ Camera ค่ะ
ค่ะ
เข้าหน้ากล้องเลยเวลาเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วเราจะให้ดูไหนๆเข้ากล้องแล้วต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ เวลาเซลฟี่นะ
กล้องหน้า
อันนี้คือ
สวยมาก
แสงดีมาก
คือมีความชัดมากนะคะนี่อยากให้ให้ลองเอาซื้อเครื่องนี้ไปลองถ่ายรูปดูสวยจริงๆมามามากล้องหลังของเรา
ใช่ กล้องหลังมากล้องหลังมา หนึ่ง สอง สาม ต้องให้ดูว่ากล้องหลังเนี่ยที่เราเห็นการรูปเนี้ย
เป็นไงคะ
อันนี้คือ สิบสาม ล้านพิกเซลสิบสาม
อุ้ยชัดนะชัด
ล้านเห็นไหมชัดมากนะคะ ตัวนี้ตัวหน้าตัวขอบอะไรชัดหมดเลย รวมไปถึงกล้องหน้าที่เราบอกว่ารับแสงได้ดีมาก อันนี้จะเห็นเลยว่าแสงค่อนข้างที่จะสวยเลย โดยที่ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะคะ
อ
เพราะฉะนั้นอันนี้ตอืบโจทย์คนชอบถ่ายรูปเลยค่ะ
ม อือหือถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะว่าสนุกแล้วนี่มาสนุกกันต่อช่วงนี้
อ้าวโห
มันจะต้องแบบโปร่งโปร่งชื่นกันหน่อยนะคะ นี่คือลำโพงนะคะที่อยู่ในพรีมเอ่อที่อยู่ในพรีมเอ่อเขาเรียกว่าเป็น gift set ที่เราให้ฟรีไป
ค่ะ
เสียงดังนะ แล้วแล้วต่อกับมือถือ โอ้โหอรรถรสมาเต็มเลยอ่ะ
ตัวเล็กแต่เสียงดังมากตัวนี้
ใช่
แล้วคุณไม่ได้ได้ไปเฉพาะตัวลำโพง ต้องบอกเลยว่าอันนี้นะได้ไปทั้งเซตเลย
อ่า
มีทั้งฟิล์มใสฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนไอริงให้กับคุณด้วย
ใช่ค่ะ เยอะมาก
แล้วมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่คุ้มจริงๆค่ะ
คุ้มแบบนี้อย่ารอช้านะคะกับ MGT รุ่น Power ไฟว์ ค่ะ รุ่นนี้เรามีปากกาทัชสกรีนให้ด้วยนะคะ แล้วมี สาม สีให้คุณเลือกมาในแบบ Premium Design ค่ะ มีสี Ocean Blue Pink Blue แล้วก็ Deep Blue ค่ะ คือสวยมาก ๆ สวยทุกสีเลยนะคะ เลือกเลยค่ะว่าชอบสีไหน ราคาปกติเครื่องละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรี MGT Gift Set ห้า ชิ้นมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เห็นไหมคะ ที่เห็นตรงนี้ได้หมดเลยนะ ได้ทั้งหมดนี้เลยค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แต่นี่เป็นรุ่นใหม่ขอจัดราคาพิเศษให้เลยค่ะ วันนี้คุณจ่ายแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นยังไม่พอนะคะ รับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ แต่พิเศษคูณสองให้อีกดีกว่านี้ รับประกันหน้าจอแตกให้อีก หนึ่ง ครั้งภายใน หนึ่ง ปีค่ะ เปลี่ยนฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขใด ๆ เลยนะคะ และต้องบอกว่าพรีเมียมดีไซน์ของเราสวยแบบนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดอยู่ที่สีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้นนะคะ ต้องเลือกสีที่ชอบแล้วโทรมาด่วนตอนนี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
เอ็ม จี ที รุ่น Power ไฟว์ นะคะ ต้องบอกว่ามาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดสาม นิ้วเลยค่ะ นอกจากนี้ยังเป็น Full View Display ด้วยนะคะ ส่วนความคมชัดเนี่ยระดับ เอช ดี ค่ะ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ แรม สาม กิกะไบต์ แล้วมาพร้อมกับ ROM อีก สามสิบสอง กิกะไบต์ เลยนะคะ ระบบปฏิบัติการของเขาเป็น Android เก้าจุดศูนย์ Pie ค่ะ รองรับทุกแอปพลิเคชันค่ะ
เอ็ม จี ที รุ่น Power ไฟว์ นะคะ ฟีเจอร์ระดับ High End ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Face ไอ ดี ปลดล็อกด้วยใบหน้า และยังมี Fingerprint ด้วยใช้นิ้วแตะเพื่อเข้าใช้งานค่ะ รวมไปถึง Keyless Smart Wake นะคะ ใช้งานง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ
เอ็ม จี ที รุ่น Power ไฟว์ มาพร้อมกับกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนกล้องหลังในความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมกับ Flash แอล อี ดี ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังรองรับซิม สี่จี ทุกระบบนะคะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้มากถึง สามพัน มิลลิแอมป์ค่ะ
เอ็ม จี ที รุ่น Power ไฟว์ นะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับปากกาทัชสกรีนค่ะ และมี สาม สีมาในแบบ Premium Design นะคะ มีทั้ง Ocean Blue Pink Blue และก็ Deep Blue ค่ะ ราคาปกติเครื่องละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีค่ะ เอ็ม จี ที Gift Set ห้า ชิ้นมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งประกอบไปด้วยลำโพงบลูทูธ ฟิล์มใส ฟิล์มกระจกเคสซิลิโคน และก็ iRing ด้วยนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แต่รุ่นใหม่จัดราคาพิเศษให้เลยจ่ายเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มด้วย พิเศษคูณสองค่ะ รับประกันหน้าจอแตกให้อีก หนึ่ง ครั้งภายใน หนึ่ง ปี เปลี่ยนให้ฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะ พรีเมียมดีไซน์ของเรามีจำนวนจำกัดสีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้นนะ ยังไงต้องรีบโทรมาสั่งซื้อกับเรานะคะ เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ นี่คือราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โอ้โห แล้วสิ่งที่คุณได้คือนี่หน้าจอใหญ่ หกจุดสาม นิ้ว แล้วความคมชัดนะคะ ดูสิ ชัดมากนะคะ เป็น Full View Display ด้วยชัดระดับ เอช ดี แบบนี้แน่นอนว่าคุณจะเล่นโซเชียลหรือว่าเปิดไปดูอะไรมันจะสบายตามาก เพราะว่าด้วยความชัดแล้วก็จอใหญ่ของเขาค่ะ
นี่แล้วดีไซน์สวยจริงๆ เห็นไหม สวยมากดูฝาหลังดูความเล่นแสงแบบนี้เราต้องบอกว่าเป็นพรีเมียมดีไซน์มาในคอนเซปต์แบบนี้เลย
โอ้
แล้วก็ดูดีหรูหรามีระดับ ที่สำคัญคือโค้งด้านข้างสวยมากแล้วจับถนัดมือนะพัดชอบแล้วเป็นอย่างนี้สามสีเลยนะคะ
อันนี้ชอบมาก ใช่ค่ะ อืม
ต้องบอกว่าสวยทุกสีจริงๆ ตั้งแต่ Ocean Blue เลยมีการไล่ตั้งแต่สีฟ้าน้ำเงินลงมาเป็นสีม่วงโอ้โหสวยจริง
ใช่ นะคะ ใช่ ของจริงคือสวยสะดุดตามากๆเลยนะใครถือใช้เครื่องนี้นะคะ
ๆค่ะ
สะดุดตรงที่ว่าดีไซน์เขาสวยนะ Pink Blue ก็สวย แล้วสวยแบบหรูดูดี ดูเหมือนมือถือเครื่องแพงนะคะ
อืม
แต่วันนี้คุณจ่ายแค่ สองพัน กว่าบาทค่ะ เห็นไหม อันนี้ผสมสีนะ Pink กับ Blue นะคะ
ใช่ ส่วนตัวนี้เป็น Deep Blue สำหรับใครที่ชอบโทนสีเดียวเนาะ แต่ว่ายังมีความเงางามของตัวฝาหลังอยู่
อืม
ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์สวยทุกสีสามสี นอกจากนี้เนี่ยตัวฟังก์ชันของเขาก็ดีมากค่ะ
ค่ะ ใช่ เริ่มจากหน้าจอก่อนเลย หน้าจอประทับใจมาก หกจุดสาม นิ้วคือจอใหญ่ และอย่างอีกอย่างนะคะ คมชัดเป็น Full View Display ด้วย คือถ้าเกิดมือถือไม่คมไม่ชัดนี่นะ เล่นไปนี่รู้สึกเลยว่าไม่โอเคเลย
ใช่ นอกจากนี้นะคะ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เก้าจุดศูนย์ Pie คือรองรับทุกแอปพลิเคชันมาแล้ว รวมไปถึงระบบความปลอดภัยตัวนี้เป็นขั้นสูง
ค่ะ
มีตั้งแต่ Face ไอดี
ใช
นะคะแล้วยังมี
่
Smart Wake ให้กับคุณด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณปิดหน้าจอคุณว่าหน้าจอสามารถเข้าใช้งานได้เลย แล้วถ่ายภาพนะสวยมาก ใครที่เป็นชอบเซลฟี่ อันนี้สวยจริงๆ แต่คนนี้ชอบเต้นแล้วแหละดูทรง
<laughs> มาเต้นกันดีกว่านะคะ
อ้อ
จะบอกว่าวันนี้ลำโพงบลูทูธนะคะ
อ้อ
เราคลาสสีให้ฟรี
ค่ะ
คุณต่อเข้ากับมือถือนะคะ ดูสิ เปิด YouTube ฟังเพลงดูละครเสียงออกลำโพงเนี่ย โอ้เสียงดังเลยค่ะ เพราะฉะนั้นกระหึ่มแบบนี้ได้ไปฟรีค่ะ
และไม่ได้ได้เฉพาะแค่ลำโพงบลูทูธต้องบอกเลยว่ามีทั้งฟิล์มใสฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนแล้วก็
อืม
iRing ให้กับคุณด้วย ทุกอย่างอยู่ใน MGT Gift Set อันนี้แล้ว และมาพร้อมโปรโมชั่นที่คุ้มค่ามากด้วยค่ะ
โปรสุดพิเศษมอบให้เลยนะคะกับ MGT รุ่น Power ไฟว์ ค่ะ รุ่นนี้มีปากกาทัชสกรีนให้ด้วยนะ แล้วมี สาม สีค่ะ มาในแบบ พรีเมียมดีไซน์นะ มี Ocean Blue Pink Blue แล้วก็ Deep Blue ค่ะ ลองเลือกดูนะว่าชอบสีไหน แต่ของจริงสวยทุกสีเลยค่ะ ราคาปกติ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ วันนี้แถมฟรีด้วยกับ MGT Gift Set ให้เลย ห้า ชิ้นตรงนี้มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยค่ะ ได้ทั้งหมดนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยนะคะ ฟรีให้หมดนี้เลย รวมมูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แต่รุ่นใหม่พิเศษสุดๆนะคะ ให้คุณจ่ายในราคาคุ้มๆดีกว่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และยังรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ ยังไม่พอพิเศษคูณสองให้อีกค่ะ กับการรับประกันหน้าจอแตกให้อีกหนึ่งครั้ง ภายใน หนึ่ง ปีเราเปลี่ยนให้ฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะ โหคุ้มขนาดนี้ต้องรีบเป็นเจ้าของให้ได้กับพรีเมียมดีไซน์ซึ่งมีจำกัดอยู่ที่สีละ สามร้อย เครื่องหมดแล้วหมดเลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อเบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
MGT รุ่น Power ไฟว์ ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดสาม นิ้วนะคะ เป็น Full View Display และความคมชัดระดับ เอช ดี เลยนะคะ พร้อมกับ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ แรม สาม กิกะไบต์ และ ROM อีก สามสิบสอง กิกะไบต์ ค่ะ ยังมีระบบปฏิบัติการ Android เก้าจุดศูนย์ Pie ให้กับคุณด้วยรองรับทุกแอปพลิเคชันค่ะ
MGT รุ่น Power ไฟว์ นะคะ รุ่นนี้ฟีเจอร์ระดับ High End เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Face ไอ ดี ปลดล็อกด้วยใบหน้า และยังมี Fingerprint นะคะ ใช้นิ้วแตะเพื่อเข้าใช้งานค่ะ รวมไปถึง Keyless Smart Wake ใช้งานง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ
MGT รุ่น Power ไฟว์ นะคะ มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซลค่ะ กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมกับแฟลช แอล อี ดี ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังรองรับซิม สี่จี ทุกระบบค่ะ พร้อมกับแบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์ค่ะ
MGT รุ่น Power ไฟว์ นะคะ รุ่นนี้มาพร้อมปากกาทัชสกรีนค่ะ และมี สาม สีในแบบพรีเมียมดีไซน์คุณเลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Ocean Blue Pink Blue แล้วก็ Deep Blue นะคะ ราคาปกติเครื่องละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรี MGT Gift Set อีก ห้า ชิ้นมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มีทั้งลำโพงบลูทูธ ฟิล์มใส ฟิล์มกระจกเคสซิลิโคน แล้วก็ iRing ค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ รุ่นใหม่ให้คุณจ่ายราคาพิเศษไปเลยเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ รับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มค่ะ และพิเศษคูณ สอง ค่ะ รับประกันหน้าจอแตกให้คุณอีก หนึ่ง ครั้งภายใน หนึ่ง ปีเปลี่ยนฟรีไม่มีเงื่อนไขเลยค่ะ พรีเมียมดีไซน์ของเรามีจำนวนจำกัดแค่สีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้นนะคะ รีบโทรมาสั่งซื้อดีกว่าเบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ดูสิคะ หน้าจอของเขา หกจุดสาม นิ้วหน้าจอใหญ่มากเลยนะ และอีกอย่างนะคะ คมชัดระดับ เอช ดี และยังเป็น Full View Display ด้วย อีกอย่างหนึ่งนะคะ อยากให้ดูดีไซน์ของเขาดูสิ โอ้โห สวยมาก สะดุดตามาก
อืม ชอบสีนี้มากเลยนะคะ
มีการไล่สีให้ใช่ไหมคะทาราคือสวยแบบนี้ทุกสีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ตัวกล้องหรือว่านี่ดีไซน์ตัวสีฝาหลังของเขา
อืม
แล้วอีกอย่างค่ะที่ชอบมากก็คือการถือใช้ถนัดมือมาก เพราะนี่ขอบโค้งเห็นไหมคะ ตัวขอบโค้งเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกเลยว่าเออมันจับใช้แบบนี้ถนัดมือมาก แล้วดีไซน์แบบนี้คือสวยและเก๋มากเลยค่ะ
มาดูนะคะ เราจะให้ดูภายภายในตัวเครื่องกันบ้าง อย่างแรกเวลาคุณเปิดเข้ามาเนี่ย เราต้องใช้ fingerprint ในการเข้าไปก่อนแบบนี้ เห็นไหม พอเราใช้ fingerprint แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลดแบบการโทรออกเองปกติเครื่องจะรั่น
อ๋ อ
เออ เครื่องจะลั่นเวลาอยู่ในกระเป๋านะคะ
ค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยมี fingerprint ให้คุณ แบบนี้
ก็ง่ายนะ
เห็นไหม
ง่ายขึ้นเยอะ
อ๋อดีมากเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราจะให้ดูภายในกันบ้างอย่างแรกเลย ให้ดูที่หน้าจอก่อน หน้าจอตัวนี้คือ หกจุดสาม นิ้วเลยนะคะแล้วเป็น
อืม
Full View Display ไร้ปุ่ม Home ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลย และความคมชัดเป็นระดับ เอช ดี ด้วย เล่นไปเลยค่ะ อยากดูหนังฟังเพลงเล่นเกมดูอินเทอร์เน็ตไถดูข่าวดู feed ต่างๆ หรือว่าจะแชทคุย แล้วเล่นได้ทั้งวันเพราะแบตเตอรี่ให้มากถึง สามพัน มิลลิแอมป์เลยนะคะ
อืม
และยังมาพร้อมกับ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ แรม สาม กิกะไบต์ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ แล้วคุณดูเราจะให้ดูเลยว่าแอปพลิเคชันเยอะแยะแบบนี้ เพราะเขามาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เก้าจุดศูนย์ Pie คือรองรับทุกแอปพลิเคชันเลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถใส่ได้ถึง สอง ซิม รองรับซิม สี่จี ด้วย ทีนี้มาดูอีกหนึ่งอย่างอยากจะให้ดูคือกล้องหน้าของเขาอะดูกล้องหน้าตรงนี้ กล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล แต่ไม่พอคุณเห็นเล็กๆตรงนี้ไหมอันนี้คือแฟลช เพราะฉะนั้นเวลาคุณอยากจะเซลฟี่ในที่มืดตัวนี้ไม่มีปัญหาเลย มีแฟลชกล้องหน้าให้กับคุณด้วย แล้วมาดูกล้องหลังกันบ้าง กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซลนะคะ เออกล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมแฟลช แอล อี ดี เช่นเดียวกัน แต่พอหันหลังมาต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆดีไซน์สวยมาก
อืม สวยมาก
พร้อมกับความโค้งมนที่นภัสบอกเลยตัวนี้จับแล้วถนัดมือนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้จับถนัดมือแล้วดีไซน์สวย เวลาขยับมือเพียงแค่นิดเดียวคุณจะเห็นเลยว่าฝาหลังของเขาเป็น premium design จริงๆ แล้วคุณต้องบอกบอกคุณเลยว่า สาม สีเท่านั้นนะ ที่มีให้เลือกแล้วสวยทุกสี ซึ่งเลือกยากมาก มีตั้งแต่ Ocean Blue นะคะ Pink Blue แล้วก็ Deep Blue นั่นเอง แต่จำกัดนะคะสีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้นค่ะ
อ่าสเปคเยี่ยมแล้วมาดูค่ะ ฟังก์ชันที่เป็นฟีเจอร์ระดับ high-end
เร็วมากเมื่อกี้
คือเมื่อกี้กดด้านข้างนะคะ
อันนี้คือ Face ไอดี
ใช
ถูก่ไหม
แล้วเขาก็จะจับหน้าเราแบบนี้อัตโนมัติ คือมันง่ายมากนะคะ ไวด้วย และอีกอย่างนะคะ เป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่ต้องมีนะคะ ทุกเครื่อง ซึ่งวันนี้ในเครื่องนี้มีให้ และอีกอย่างจะพาไปดูความคมชัดของหน้าจอแล้วหน้าจอใหญ่ หกจุดสาม นิ้วนะคะ คือจะต้องดูแบบนี้ต้องดูผ่านการฟังเพลงดูหนังหรือว่าเนี่ยดูมิวสิกวิดีโอต่างๆ เห็นไหมคะ หกจุดสาม นิ้วหน้าจอใหญ่มากและภาพคมชัดเป็น Full View Display ชัดจริงๆเลยนะคะ ทีนี้พอได้จอใหญ่สบายตา หกจุดสาม นิ้วแบบนี้หลายคนยังใช้จอเล็กอยู่หรือว่ายังนึกไม่ออกว่าจอเล็กมันจะเล็กกว่าแค่ไหนนะ เดี๋ยวไปเปรียบเทียบหน้าจอให้ดู
อืม นึกออกแล้วค่ะ พอเห็นอย่างนี้
<laughs> ชัดนะคะว่า ห้าจุดห้า
อ๋อ
นิ้วเล็กกว่าเยอะ แล้วเป็นขอบที่ไม่ได้เต็มหน้าจอ ยังไงต้องหน้าจอเล็กเนี่ยไม่สบายตา หกจุดสาม นิ้วเต็มขอบจอด้วยสบายตากว่าเยอะเลยค่ะ
อีกหนึ่งอย่างคือ Smart Wake นะคะ ต้องบอกว่าคีย์ลัด Smart Wake คือหน้าจอคุณปิดแบบนี้ แล้วเราใช้คีย์ลัดเนี่ยวาดลงไปบนหน้าจอ งั้นถ้าเราวาดไปเป็นตัว E พอตัว
อ
E ก็จะเข้าเป็นเว็บเบราว์เซอร์แบบนี้เลย
ืม
คุณก็เข้าไปช้อปปิ้งใน
ค่ะ
Tigershopping แบบนี้ได้ หรือว่าบางทีรีบค่ะ อยากรีบถ่ายรูป คุณวาดตัว C ได้เลย ก็จะเข้าที่หน้าแคมเมราแบบนี้ ทีนี้พอเข้ากล้องเราจะให้ดูความละเอียดของกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล
ค่ะ
ว่ารับแสงได้ดีแค่ไหนนะคะ
ตอนลองกล้องหน้านี้แบบว้าวมากเลยเพราะว่าชัดจริงๆ
คุณเห็นแฟลชไหมเราเปิดแฟลชให้ดูด้วยนะคะ
แสงดี
ถึงบอกว่าข้างหน้ามีแฟลชด้วย ทีนี้มาดูกล้องหลังกันบ้าง
อืมกล้องหลังกล้องหลัง
กล้องหลังในความละเอียดคือ สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้
นี่ สวยงามค่ะ คือชัดทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะดูสิ
นี่ จริง กล้องหลังชัดมาก สิบสาม ล้านพิกเซล คุณดูความคมของเส้นทุกเส้นคือครบเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยจะให้ดูอีกหนึ่ง หนึ่งรูปก็คือเห็นไหม รูปที่ถ่ายกล้องหน้ามาทุกรูปคือแบบรายละเอียดสวยมากแสงรับแสงได้สวยมาก
สวยมาก
เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปค่ะ
อ่านอย่างนี้ให้ดูอะไรต่อนะคะเอาเพลงมา พอเพลงมาแบบนี้แล้วนะคะ แน่นอนว่าสิ่งที่คุณได้ลำโพงบลูทูธคละสีไปให้ให้ฟรีนะคะ อยู่ใน gift set ของเราต่อเข้ากับมือถือจะได้ฟังเพลงจะได้เล่นอะไรที่แบบโอ้เสียงดังออกลำโพงแบบนี้เลยนะคะ คละสีไปให้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้แค่ลำโพงนะ
ไม่มีแค่ลำโพงอย่างเดียว ต้องบอกเลยว่ามีฟิล์มใส ฟิล์มกระจกเคสซิลิโคน แล้วก็ iRing ให้กับ้คุณด้วย
โอ เยอะเลย
ของแถมแบบนี้มาเป็น gift set เลย แล้วมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่คุ้มค่ามากค่ะ
โปรโมชั่นของ MGT รุ่น Power ไฟว์ นะคะ รุ่นนี้เขามีปากกาทัชสกรีนให้ด้วยนะ แล้วมี สาม สีในแบบพรีเมียมดีไซน์ให้คุณเลือกค่ะ มี Ocean Blue Pink Blue แล้วก็ Deep Blue เห็นไหมคะ สวยทุกสีเลยนะ ราคาปกติเครื่องละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรีไปเลยกับ MGT Gift Set นะคะ ห้า ชิ้นค่ะที่คุณได้ฟรีไปเลยตรงนี้เห็นไหมคะ ได้หมดนี้เลย ซึ่งรวมมูลค่าทั้งหมดนี้แล้ว สี่ พันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แต่รุ่นใหม่จัดราคาพิเศษให้ค่ะ คุ้มๆเลยดีกว่า คุณจ่ายแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมกับการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม แต่ยังไม่พอหรอกค่ะ พิเศษคูณสองให้อีกนี่นะคะ คือเราจะรับประกันหน้าจอแตกให้คุณฟรี หนึ่ง ครั้งภายใน หนึ่ง ปีด้วยนะ แบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะ ต้องรีบแล้วแหละ เพราะด้วยความคุ้มค่าสวยสเปคจัดเต็มฟังก์ชันครบแบบนี้ และอยากเป็นพรีเมียมดีไซน์ด้วย เรามีจำกัดสีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้นนะคะ โทรมาดีกว่าค่ะ เบอร์นี้เลย ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
คนดูอันเนี้ยดีไซน์สวยจริงๆ แล้วมาพร้อมกับขอบโค้งแบบนี้ เห็นตัวขอบโค้งแบบนี้ไหมต้องบอกเลยว่าดีไซน์นี้สวย แล้วดูด้านข้าง
อืม
บางด้วยตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่าดีไซน์ตัวนี้ไม่ใช่เฉพาะฝาหลัง
ใช่
แต่เป็นทั้งตัวเครื่องเลย
ค่ะ
สวยจริงๆค่ะ
อ่านอกจากความสวยที่ได้ไปสิ่งที่คุณจะได้อีกนะคะ คือชอบมากด้วยความคมชัดของหน้าจอนะคะและอีกอย่างนะคะ
อืม
หน้าจอใหญ่ หกจุดสาม นิ้วด้วย และเป็น Full View Display เวลาคุณเข้าไปใช้งานเล่นอะไรด้านในเนี่ย จะรู้สึกเลยว่าคือรุ่นนี้จ่ายเท่านี้คือคุ้มจริงๆนะคะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยว่าคุณต้องรีบแล้ว เพราะว่ามีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือโทรเข้ามาที่ Tiger Shopping ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 นะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวรอเจอกันในสินค้าถัดไปค่ะ
ค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ